ตัวนี้คือไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยเนี่ยมันจะมีเครื่องตัวรับ แต่ทีนี้ว่าส่วนมากแล้วพอเครื่องไมค์ลอยเสียเนี่ย ท่านก็จะทิ้งไปพร้อมกับตัวนี้ด้วย แต่จริง ๆ แล้วตัวนี้มันไม่ได้เสียนะครับ มันจะมีวงจรอยู่ในนี้ นี่เห็นไหมนะท่านตัดวงจรทิ้งไปโยนทิ้งไปเลย แล้วต่อตรงเลยนะครับเนี่ยต่อตรงเข้าไปในวอยตัวนี้เนี่ยต่อตรงไปแบบนี้นะครับ ต่อเป็นไม้สายต่อตรงแบบนี้ แล้วเสียงจะดังฟังชัดเสียงดีมาก เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวให้หลานถือกันอ่ะหนูถือพี่ลูกต่อตรงไปเลยนะครับ เนี่ยฉายที่งานเนี่ยพอต่อเท้าถ้าต่อเสร็จถ้าก็ใส่ไปแบบเดิม แต่นี่ผมยังไม่ได้ต่ออีกข้างนึงนะยัดเข้าไปอย่างเดิมเนี่ย แค่เนี้ยอันนี้เป็นไมค์ลอยแต่ในส่วนมากคนจะทิ้งกันหมดนะฮะพอเอาวงจรออกแล้วท่านก็ต่อเป็นไม้สายมาใช่ไหมแล้วก็ยัดเข้าไปแบบเดิมธรรมดานี่มันจะใส่ถ่านแต่เราไม่ต้องนะครับ ต่อตรงเลย เห็นไหมแล้วทีนี้มันก็จะดังเหมือนเดิมครับ แล้วดังดีด้วยเห็นปะต่อไปท่านหากท่านเจอไมค์ลอยใครก็ทิ้งนะครับ ท่านอย่าไปทิ้งนะคือมาต่อตรงอย่างผมเนี่ยเจริญพรสวัสดีครับ